โอเคนะครับ สวัสดีครับ สมาชิกครอบครัว เค พี มะละกอพรีเมียมนะฮะ เห็นได้ข่าวว่าทุกคนคิดถึงก็เลย เข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมและก็ทีมงานเนี่ยนะฮะก็มาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มารับซื้อมะละกออยู่ที่แปลงของพิวิทย์โกวิท ในอำเภอปากพนัง นะฮะอ่าโอเคทีมงานทักทายเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับโอเคนะฮะก็แปลงนี้นะครับทุกคน เอ่อ <coughs> เป็นเกษตรกรที่ ปลูกมะละกออยู่เองนะ นะครับปลูกอยู่เองมาสัก สามสี่ เดือนแล้วนะครับปลูกไปก็กังวลไปว่าไม่รู้จะ มี คนมาซื้อหรือเปล่า มีคนมา ดูแลหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะก็ โชคดีนะฮะที่ได้มาเจอกับทางบริษัท เค พี เอ่อมะละกอพรีเมียมนะฮะผมก็เข้ามาดูแดงเข้ามาดูแลพูดคุยในเรื่องของการแนะนำในการให้ความรู้ในการดูแลเรื่องการปลูกมะละกอปุ๋ยยาฮอร์โมนนะครับแล้วก็มะละกอก็ปลูกไปแล้วประมาณสักรวมๆแปดเดือนได้แล้วนะฮะก็มีการ มาดูแลจนวันหนึ่ง ก็ได้เก็บนะฮะเราก็มาซื้อที่นี่ก็น่าจะร่วมๆเป็นสิบครั้งแล้วนะฮะทุกคนนะครับ ของพิวิทย์นะครับก็ปลูกไว้ก็ประมาณพันกว่าต้นนะครับ ก็ยกร่องนะฮะโซนอำเภอปากพนังเนี่ยต้องยกร่องนะฮะทุกคนนะฮะยกร่องขึ้นมาแล้วก็ปลูกมะละกอแปลงนี้ก็ ติดตั้งระบบน้ำการดูแลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ต้องมีส่วนที่ต้องปรับบ้างนะฮะทุกคนนะฮะปรับกันไปเพื่อให้มะละกอได้ ได้ผลิตออกมาเป็นเงิน นะครับผม ก็ในอำเภอปากพนังเนี่ยก็จะมีแปลงที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็เอาเป็นต้นเลยแล้วกัน นะฮะก็ประมาณหลักหมื่นต้นนะที่พร้อมเก็บก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะก็คงต้อง ดูแลกันอย่างนี้ไปตลอดนะฮะ เอ่อยืนยันนะฮะทุกคนผมมีความตั้งใจจริงใจกับสังคมชาวมะละกอมาตลอดนะครับไม่มีอะไรแอบแฝงนะฮะผมไม่ได้เป็นทุนจีนสีทองมาฟอกเงิน <laughs> นะครับในความตั้งใจของผมผมอยากจะทำงานเพื่อให้มีความสุข และความสุขของผมไม่ได้เกิดจากความสำเร็จของผม ความสุขของผมเกิดจากความสำเร็จของพี่น้องทุกคน นะครับ โอเคระหว่างทางมันอาจจะมีเหนื่อยบ้างล้าบ้างเป็นเรื่องปกติครับไม่มีใครไม่เหนื่อยไม่ล้านะครับก็ เอ่อปัญหามีไว้แก้ นะฮะก็ง่ายๆฮะไม่ได้มีอะไรมากนะฮะปลูกมะละกอยังไงให้มีลูกทางผมเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำไว้แล้วนะครับแต่ถ้าจะอธิบายทีเดียวทั้งหมดก็คงต้องขออภัยนะฮะผมได้ทำคลิปทำข้อมูลแล้วก็ทำมายาวนานประมาณ สามถึงห้า ปีสามารถเข้าไปศึกษาได้ใน YouTube ใน Facebook นะครับแล้วก็ยืนยันกับพี่น้องทุกคนนะครับว่างานนี้ทุ่มสุดตัวทุ่มสุดตัวนะครับมีความฝันมีเป้าหมายว่าอยากเห็น ทุกคนได้อยู่กับพืชมะละกอนะครับอย่างมีความสุขจริงๆ ผมให้ค่า มะละกอให้มีคุณค่าและมีมูลค่าอย่างสูงส่ง ที่สุด นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปัง
อ๋อสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับโอเคเราอยู่กับพี่วิทย์นะอ่าพี่วิทย์แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ
ชื่อเสียงเรียงนามเรียงตายก็ได้เรียงกลางก็ได้
เอ่อผมโควิดทองถาแพร่
ครับผม
อยู่ตอนนี้
เดินมากลางไปโอเค
ตอนนี้อ่าอยู่ที่หมู่ที่ซ่องตำบลปาระกำอำเภอปากนัง
นะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โอเคนะครับซึ่งได้มายุ่งอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับมะละกอนี่
อืม
อ่า
ไม้คุด แล้วก็คนนู้นแรงว่าเออนะปลูกหลอกก็คนนี้แรงนะปลูกหลอกก็พอดีปีก็เคยปลูกหลอกก็ก็เขาแนะนำก็โอเคลงหลอกก็กันลง
ครับ ลงหลอกอคือตอนนั้นที่คิดจะปลูกหลอกอไม่ใช่รู้จักผมที
ไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักน้องปีชาที่ไม่รู้จักเคพีมาหลอกอที่อาพีวิเชิญทางนี้แล่งไปพลางโมไปพลางเดินไปพลางอ่ะ
ครับ อืมถ้ารู้จัก
ซึ่งซึ่งซึ่งปลูกไป
ครับ
แล้วตอนนั้นเอาเป็นว่าได้เริ่มปลูกหลอกอนะ
ครับ
อ่าซึ่งปลูกไปแล้วกี่เดือนนะตอนนั้นที่จะมาเจอเจอผมมาเจอเคพี
ตอนนั้นรู้สึกว่าตอน
สามสี่เดือนนะตอนเข็มออกเออเออเข็มเอเข็มออกใช่ใช่
ประมาณ เอวได้แล้วนะเอวได้ครับ ตอนข้าวมากลางแรก
แล้วปลูกไปแล้วไม่รู้ที่ใครไหนเลยคิดเพื่อรู้สึกเพื่อ
ฮะมาถ้าว่ามีความมั่นใจว่าเออมีตลาดที่แน่นอนเลยผมลงหมดเลย
อ่าอ่าไม่เอาตอนไหนก่อน
อ่า
ตอนนั้นยังไม่รู้จัก เคพีมาแล้วก็
อ่า
คือปลูกเอง
ครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะใครได้
ไม่
งงง
ไม่มีเป้าหมาย
กังวลไหมตอนนั้นท่านหญิง
ก็ไม่ คาดความมั่นใจอะ
ขาดความมั่นใจในการที่จะทำให้เต็มที่แต่ก็เอาวัดดวงใช่ไหม
ครับใช่ ฮะ
วัดดวงเสี่ยงลุย
คิดว่ามันไอ้โลกโซเชียลมาก็สมัยนี้จะมากอ่าขอโพสต์ไปเรื่อยๆครับได้ติดต่อไปเรื่อย
เออก็คอยโพสต์ค่ายอ่ะ โอเคได้ได้ ได้ซึ่งวันหนึ่งได้มาเจอเคพีมาแล้วก็
ครับ
อ่าวันที่เจอเคพีมาก็แล้วพ่อมข้ามาดูได้มีการพูดคุยรู้สึกยังไงบ้าง
มีความมั่นใจอะ
อ่าครับ
มีความมั่นใจการลงมือ เอาเลยเดินสปริงเกอร์ครับ
เดินหน้าต่อเลยนะเอาไปติดสปริงเกอร์
ครับ
ดูแลใช้ปุ๋ยฉีดยาตามที่บริษัทแนะนำ
อ่านะ ครับ
นะครับผมอ่าโอเคการทำงานควบคู่กันไปเรื่อยเราเรามาเจอกันสามที่เดือนนะว่าเราว่างว่าเราก็สิได้เก็บค่ายนะ
ใช่ใช่ใช่ครับที่
อ่าอ่าโอเคซึ่งทีนี้พอมาวันหนึงเราก็ได้เก็บค่ายรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
อ่ะ ตอนค่ายกลางแรกนี่ ก็โอเคนะ
ครับเออ
ถือว่าเออมาพบ ว่าโลโก้เราไม่เป็นมั่นแมน
เออไม่เป็นมั่น
<laughs> ว่ามีตลาดรองรับอยู่อะเออ
เออเออเออครับ
การการเริ่มบุกเริ่มดูแลตกแต่งตัดหญ้าก็ ให้ความสนใจมากขึ้น
อ่ามาขึ้นนะโอเคโอเค
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ค่ายมานี่กี่ครั้งแล้วอ่ะสี่ห้า
สี่ห้าครั้งแล้ว
แค่สิบครั้งแล้วนะเออเออก็ยังค่ายได้อื่นปีสองปีก่อนนี้ซึ่งได้ค่าว่าที่ไปเปิดเพิ่มทำตรงนี้ได้เป็นพื้นแล้ว
ครับ ห้าครั้ง เนี่ยเนี่ยแปลงนี้เนี่ย
อ่าตรงนี้ยังได้อีกสองรองใหญ่ก่อนเป็นพันต้นกันนะ
สองรองทั้งไงโนก็อย่างเลื่อยอีกรอง
อ่าอ่า
ถึงข้างในอีกเจ็ดราย
ครับ โอเคอีกเจ็ดรายละ
ยกรองตัว
แล้วไม่กลัวที่ทำเพิ่มไปเรื่อยนี่เพื่อนที่ไม่ซื้อแล้วมันยุ่ง
ฮะ ตอนนี้มีความมั่นใจอ่ะ
มั่นใจเลยนะโอเค
ครับได้พบกับอ่า ตลาดตัวจริงเลยครับพ่อค้าตัวจริงที่ว่าก็ทำเชิง
ตัวจริงนะโอเค โอเค โอเค
ธุรกิจแบบ
โอเคครับ ซึ่งทีนี้ผม <coughs> เรียนท่ามพีวิทย์นิดหนึ่ง ลึกๆเลยตอนนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีจุดเด่น จุดแข็งอย่างไรที่จะตัดสินใจปลูกมะละกอครับ
ไม่ไม่มี คือว่าลอยลอย
ไม่ได้ว่านอนควันตื่นมาถึงปลูกมะละกอนะไม่นี่
ไม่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 ลอยลอยแต่ว่าเคย ได้คุยกับเพื่อนที่ที่ว่าเขาอยู่ชุมพรที่ว่าเขามาที่วัดแล้วก็นอนนอนคุยเขามารักษาค่ายเขาว่าผมตามอันนี้ให้ค่ายเลยไปทำอะไรเขาบอกไปทำมะละกอต่อเขาเคยทำมะละกอ
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งไอ้จุดนั้นนะคือว่าผมนึกในใจว่า มะละกอนี้ต้องได้พ้นคือว่านั่นเขาอย่างขนาดฝืนค่ายเขายังไปปลูกมะละกอที่ชุมพรนะ
อ่า อ่าแสดงว่ามีจิต
เออผมอ่า
จิตใต้สำนึกว่าวันหนึ่งจะปลูกมะละกอสำเร็จได้
อ่า อ่าเขาแรงถึงผมว่าเออเราก็แกว่าไอ้ปลูกพืชอย่างอื่นมันสู้เราก็ไม่ได้เนี่ยว่าเอออาหารเราไม่เหนื่อยมากเลยก็บอกว่านั่นแหละก็
อ่า เออเออ อ่าอ่า โอเค
รายได้ที่ว่าเขาเคยได้มา
ครับ
ผมก็จำนั่นไว้แหละก็ มาพบนี่ก็ผมนึกคำพูดอ่ะ
แสดงว่าเผื่อนแรกให้กวางถึงรายได้มากเราตาโตกัน
เออคิดไอ้ไอ้รายได้ผมไม่รู้นะแต่ว่าเขาว่าไม่มันน่าปลูกว่าเผื่อนถึงกับผมจำคำนั้นไว้ถึงกับผีก็แนะนำไอ้นี่ผมก็เอาคำนั้นมาบวกกับคำนี้ก็มาไล่
<laughs> อ่า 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 มาเป็นวันนี้
ลืม ครับใช่
เริ่มต้นนำหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อไปพีวิทย์ไปครับ
ใช่
โอเคนั่นในเรื่องของที่มาที่ไปของพีวิทย์ที่จะปลูกมะละกออ่ะทีนี้เข้าสู่กระบวนการในการที่จะเตรียมตอนนั้นถีตรงนี้เลยเนี่ยมันเป็นถีราบ หรือเป็นร้องอยู่แล้วพีวิทย์
มันเป็นเป็นเป็นร้องแบบเนี้ย
อ๋อเขาปลูกไร่อยู่ก่อนนะ
ไอ้ผมพูดฝรั่งอยู่แต่
ฝรั่งนะโอเค
ครับฝรั่งเต็มหมดเลย
อ๋อถึงกับมดอายุของฝรั่งแล้วก็ตับบินหยกร้องน้ำไหม
ถึงมันหมดอายุ ครับ ครับตาไวมาลงฝรั่งต่ออะไร
แล้วก็ อ๋อ ถึงกับเปลี่ยนมาเป็นมะระกอ
ครับ
โอเคได้ครับ
พอปลูกฝรั่งนี่มันคนห่านห่ออะไรเนี่ยถึงเรามา
มันก็จุกจิกหลายเรื่องนะ
แยกมาแยกแยกไอ้นี่ถึงมาใกล้ตอนนี้ก็โอเค
โอเค อ่ะฮะอ่ะฮะ ได้ได้อ่ะทีนี้ตั้งแต่เตรียมรองดินเตรียมระบบน้ำปลูกมะละกอจนมาถึงวันนี้เนี่ยเอ่อถ้าจะปลูกไม่เพิ่มตอนนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่ต้องไปปรับแก้อ่ะครับ
หนึ่งระยะ
ระยะห่างของตอน
ใช่
พอนี้ปลูกชิดเกินไป
ใช่
ทำให้แซงซ่องไม่ถึงดอกติดไม่ดีมาแรงไร่รบกวนกำจัดลำบากนะครับราในดินก็จะเกิดขึ้นง่ายเพราะว่าแซงไม่ได้ลงไปในดินนะโอเคเรื่องความชิดของต้นมะละกอระยะห่างของต้นมะละกอที่จะปลูกสายพันธุ์แขกดำเนี่ยนะทุกคนต้องเป็นสามคูณสามเท่านั้นอันนี้ถือว่าถี่เกินไปการบริหารจัดการก็จะยุ่งยากแต่ว่าก็ยังมีผลผลิตให้เห็นนะทุกคนอ่ะเรื่องระยะต้นอภิวิทย์เรื่องต่อมาได้หรอครับ
ใช่ ครับ อ่า อ่า ต่อไปก็เรื่องการใส่ปุ๋ยคือให้ตามกำหนดเลยว่าเออกี่วันใส่ที่อ่าอันนั้นคือว่ามีประสบการณ์มา
อ่าอ่า โอเค อ่า ครับ ครับผม
แล้วก็การดูแลการให้ฮอร์โมนอะไรปะเนี่ย
ครับผม ครับ
ไอ้จุดไอ้จุดนั้นก็คือว่าเนี่ยประสบการณ์เนี่ย พอแต่ทีไม่พอที่ว่ามันไม่คาดข้อนี่คาดนะ
เออ นี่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 เราพลาดเรื่องการใช้สูตรปุ๋ยมาใส่ตามช่วงฤดูเช่นตอนนี้มันจะคาด
ใช่ ใช่
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เพื่อเอาสารอาหารไปดูแลดอกลูกให้สมบูรณ์ซึ่งพอคาดสารอาหารตัวนี้มันทำให้ดอกคาดไป
ใช่ อ่า
หนึ่งพันสองร้อย
ใช่
ต้นขาดไปต้นละสี่ลูกนะทุกคน
อ่า
ลูกหนึ่งสามกิโลค่าเฉลี่ยคิดดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะนี่คือสิ่งที่เราเอ่อยังขาดแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็มารู้ปัญหาก็แก้กันต่อไปโอเคระยะต้นระยะห่างการดูแลปุ๋ยยาฮอร์โมนอ่าหลังจากนั้นมีเรื่องอะไรล่ะครับพี่วิทย์
ครับ เนี่ยไอเนี่ยระบบเนี่ยใจคิดไอการคำตอนนี้เลย
อ่าโอเคเอ่อคือการ ค้ำต้นไม่ให้ต้นมันล้มจริงๆถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกนั่นหมายความว่าการทำทำร่องดินระยะห่างการทำให้โคนมะละกอโตตั้งแต่หนึ่งถึงสามเดือนแรกก็จะเป็นการที่ป้องกันเวลาลูกมะละกอมันดกนะฮะไม่ให้ต้นมะละกอมันล้มนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปเขียนประวัติศาสตร์ให้ชีวิตใหม่นะ
ใช่ใช่
<laughs> โอเคซึ่งตอนนี้ถ้าให้แรงเนี่ยว่าเอ้ยมีความสุขกับมะละกอมีความสุขเรื่องอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวแชร์ความคิด
นะ หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเรามีรายได้ครั้งหนึ่ง
เออ
มันก็ไม่นาน
ของผีนี่อาทิตย์หนึ่งสี่ห้าพันเนาะ
ใช่
โอ้ไม่ใช่แรงไม่ใช่แรงเล่นนะแรงจริงอันนี้
อ่า คือว่าว่าโลกมันออกไม่เต็มที่ใช่ไหมถึงเรากล้าปุ๋ยกล้าไรปะเนี่ยใช่ไหม
อ่าถ้าเราก็เต็มทีอ่ะ นี่ถ้าเต็มทีนอกอาทิตย์เป็นหมื่น
ใช่ใช่ใช่
อ่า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 การเดือนน่ะตอกสี่ห้าหมื่นเลย
ซึ่ง อ่าซึ่งถ้าว่า
มามาเปล่าเลยนะ
ซึ่งในคิดคิดโอ้นี่เราเราลงมดถ้าได้มาพบกันก่อนนะ
โอ้
ผมจะลงมดอยู่แล้วแหละ
แสดงว่าฉันกับเธอเจอกันช้า
อ่าซึ่งมานั่งนึกเสียใจว่าเอาไม่ปลื้อ
เอาไหม
เวลายังมี
โอเคนะครับแสดงว่าตอนนี้คิดไว้แล้วในใจว่าตีสื่อตีสื่อไรสื่อไรมังช้างไรมังนี่คือมีความฝันแล้วแหละ
มีความมั่นใจมีความมั่นใจ มีความมั่นใจเพราะว่าเด็กมันกำลังเรียน
เออเออในแรงเดี๋ยวนี้อ่าในผีผีผีแรงเดี๋ยวนี้ฟังวันนั้นเรามาเจอกัน
ต่อเลย อ่า ใช่
ลูกสาวผีกำลังจะเข้ามาหาเลย
อ่า
ซึ่งผันพื้นในหลองแรงให้ฟังที
ซึ่งเราเราไปปลูกปลูกพืชอย่างนู้นถ้าเราไปลงปาล์มใช่ไหมถึงสี่ปีมันได้รับผลแต่กว่าจะได้รับผลซึ่งตอนนี้ปีหน้านี่เราทำพืชที่ว่าได้ปีหน้าแหละก็ให้เราก็นี่อยู่ได้สี่ปีมีรายได้อยู่สี่ปี
ดูแลสิปีเผื่อส่งลูกเรียน
อ่าใช่ซึ่งเด็กมาลงเล่ว่าเออปันปลื้มปลื้ม
เด็กนี่คือลูกที่จะเข้ามาหาเลย
ครับอ่า ซึ่งพอได้คุยมันนะได้ยินคุยรังก็มีความมั่นใจขึ้นว่าโอเค พอจ้าท่านแน่
พอสามารถปลูกมะละกอเผื่อส่งลูกเรียนเข้ามหาลัยได้นี่คือเป้าหมายในชีวิตเลยลึกๆโอเคยินดีด้วยนะครับก็ขอให้พี่วิทย์ทุ่มเทตั้งใจเพื่ออนาคตของลูกอ่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับทุกคน
ใช่ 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 แต่ว่าช่วงนี้อย่างชัวร์เลยเพราะว่าเราก็มันล้มมัน
โอเคเดี๋ยวเรามากันต่อนะฮะทุกคน
ไอ
พี่วิทย์ครับ <coughs> ความสุขในการใช้ชีวิตในการทำมะละกอเมื่อสักครู่นะทุกคนผมผมแชร์ว่า ความสุขของผมไม่ได้เกิดจากความสำเร็จของผมนะฮะเกิดจากความสำเร็จของพี่น้องร่วมอุดมการณ์ด้วยกันวันนี้พี่วิทย์เป็นหนึ่งคนที่มีความสุขในชีวิตระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่
มีความว่างในชีวิตระดับหนึ่งแล้ว
นี่ได้เดินเห็นลูกมาละก็ปะนี้แหละก็ได้ใช่ปะนี้
เออ อ่ะ
ซึ่งนี่คือว่านี่มันเป็นรายได้เป็นไม่เห็นซึ่งอะไรมันผืนใจอ่าใช่
อ่ะดังทางพี่ โอเคใช่ไหมครับ
ใช่
ลูกเรา อนาคตเขาก็ยิ้มออกว่าหนุ่ยได้เข้ามาอะไรแมนพอ <laughs> ก็ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้เกิดขึ้นกับพีวิทย์คนเดียวนะพีวิทย์เกิดขึ้นกับอีกหลายถีอีกหลายจังหวัดหลายคนนะโอเคก็เดี๋ยวคอยเราคอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวคิดกันตรงนี้เรื่อยๆนะครับอ่ะสุดท้ายพีวิทย์ถ้าจะอ่ะพีวิทย์
ใช่ ใช่
ถ้าจะให้ฝาก แนวคิดถึงเพื่อนๆสมาชิกพี่น้องในกลุ่มมะละกอด้วยกันพีวิทย์จะฝากอะไรถึงบางครับเชิญครับ
ฝากแล้ว ไอ้คือว่า ผมมานั่งคิดเออเขาลงปาล์มใช่ไหมอ่าโลห้าบาท ยี่สิบวันก็ตัดตีน ผมลงมะละกอให้ได้โลห้าบาทกันแต่ว่าของผมอาทิตย์เก็บที่
นี่เราก็มันจะรู้ว่าบาทสูงว่า
อ่าสมมติอะสมมติ
เออสมมติเออสมมติ
ราคาเท่ากันใช่ไหม
เออถ้าราคาเท่ากันเออเอาเออ
อ่า ถึงเอาถึงเอาไอ้ผลผลิตที่ว่าได้มาแต่ว่ารายต่อรายผมว่ามัน กัดสู้กันได้แต่ว่านึง
ครับ
มันได้ผลผลิตเร็วว่า
ครับ
อ่ากำลังคุยแล้วก็ว่าเออปาล์มอยู่ระยะยาว
อ่า
ยี่ห้าปีเพราะว่าเออไม่เพลินเราก็ผมไอ้ให้ได้พอมีทุนก่อนเราก็ลงปาล์มทีนี้เรานอนที่ห้าปีได้เราไม่มีรายได้ก็โอเครอปาล์ม
อ่า อ่าโอเค ได้ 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 ครับก็ พีวิทย์คิดว่าจะเป็นปาล์มส้มโอหรือมะละกอมันเป็นพืชที่ให้ผลผลิตในช่วงแต่ละช่วงไม่เหมือนกันแต่มะละกอเนี่ยเป็นพืชที่ทำได้เร็ว
ใช่ ได้เร็ว
แล้วก็ให้ผลผลิตได้ยาวนานในระดับหนึ่ง
ซึ่งในช่วงนี้ว่าเรามีกำลัง
เรามีเงินหมุนอยู่ตลอด
อ่าเรามีกำลังเรามีแรงเราก็ทำไปเรื่อยไอ้โน่วายตอนแก
ครับผม โอเค ได้ <laughs> โอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ